ไปต่อได้นะครับซึ่งคืออันนี้เนี่ยนะครับโครงการนี้เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือ บรรดา ต้องเป็นหนี้นะครับคุณสมบัติของเขานะครับก็คือต้องเป็น ลูกหนี้บุคคลธรรมดานะครับของธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์นะครับสถานะหนี้ตัดแค่วันที่30กันยานะครับถ้าก่อนหนี้หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นหนี้ที่คงค้างชำระต้นเงินหรือว่าคงค้างหรือนะครับคงค้างตัวดอกเบี้ยเนี่ยเกินกว่า90วันขึ้นไปนะครับหรือว่าเป็น NPL ไปแล้วนะครับหรือ Non Performing Loan นะครับ อันนี้เนี่ย เอาเฉพาะหนี้ที่ไม่มีหลักประกันนะครับหนี้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยอย่างเช่นพวกกรณีบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็รวมถึงเขาเรียกว่าติ่งหนี้ของหนี้ที่เคยมีหลักประกันนะครับ อันนี้ก็รวมกันแล้วนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ ต้องมีภาระหนี้ NPL รวมทุกให้ผู้ให้บริการทุกการเงินทุกอันแล้วเนี่ยทุกประเภทสินเชื่อด้วยเนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายนะครับ 100,000 บาทต่อรายนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาตรการนะครับจะมี2มาตรการย่อย มาตรการที่1เขาเรียกว่าจ่ายปิดจบนะครับจ่ายปิดจบเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่ ขายธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับขายหนี้ตัวนี้เข้ามาที่บริษัทSAM SAM นะครับที่ไอ SAM ตัวเนี้ย มันก็จะจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับก็มาดูที่ว่าจะเข้ามาตรการไหน ถ้าไปมาตรการแรกก็คือจ่ายปิดจบนะครับก็คือให้ลูกหนี้เข้ามาจ่ายคืนบางส่วนแก่แซมเพื่อปิดบัญชีไปเลยนะครับส่วนมาตรการที่2เนี่ยก็คือเรียกว่าการผ่อนเป็นงวด ซึ่งการผ่อนเป็นงวดเนี่ยนะครับก็คือเป็นการลดภาระหนี้บางส่วนให้กับลูกหนี้นะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ผ่อนชำระให้กับแซมนะครับ ระยะเวลาผ่อนสูงสุดเนี่ยไม่เกิน3ปีนะครับไม่เกิน3ปี นะฮะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เกิดระหว่างเข้าร่วมโครงการนะครับระหว่างเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะพักแขวนไว้ก่อนนะครับพักแขวนไว้เลยนะครับและก็หากลูกหนี้เนี่ยปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขนะครับก็จะยกเว้นดอกเบี้ยทั้งจำนวนเลยนะครับอันนี้คือส่วนของตัวมาตรการปิดหนี้ไว ไปได้ต่อ